บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ ประกาศเป็นหัวเรือใหญ่ของภาคเอกชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไตรมาส สี่ เตรียมทุ่มงบ ด้านการตลาดกว่า สี่ร้อย ล้านบาท กระตุ้น Tourism Ecosystem ทั้งระบบพร้อมเปิดแคมเปญส่งท้ายปี forwarding Happiness สองพันยี่สิบสอง ชูกลยุทธ์ Destination Plus เนรมิต The Best Thailand's Happiness Landmark ย้ำความแข็งแกร่งของศูนย์การค้าเซ็นทรัลที่สิ้นปีนี้จะมีถึง สามสิบห้า สาขาครอบคลุมทั่วประเทศไทย เพื่อส่งต่อพลังความสุขแทนคำขอบคุณในโอกาสที่เซ็นทรัลพัฒนาอยู่เคียงข้างสังคมไทยมากว่า สี่สิบ ปี
เราต้องพยายามที่จะเนรมิตศูนย์การค้าเราให้เป็นเรียกว่า destination สำหรับคนที่มาเที่ยวนะฮะทั้งคนในประเทศ แล้วก็คนนักท่องเที่ยว tourist นะครับ ยอดของจำนวนของคนที่มาจับจ่ายใช้สอยเนี่ย traffic นี่กลับมาเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะในต่างจังหวัดนะครับ กรุงเทพนี่ก็มาเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็น feedback ที่ดีมาก จากการเปิดตัวศูนย์การค้าเซ็นทรัลศรีราชาไปเนี่ยก็มี feedback ค่อนข้างดีมี traffic เกือบเกือบ สามหมื่น สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน คนนะฮะนั่นแสดงว่าผู้บริโภคเนี่ยเริ่มเริ่มมีความเชื่อมั่นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องการที่จะทำแคมเปญในช่วง สิ้นปีนี้นะฮะเราเรียกว่า forwarding Happiness เนี่ยในการที่ทั้งส่งความสุขนะครับให้กับคนไทย โดยการเนรมิตศูนย์การค้าเราทั้งหมด สามสิบสี่ สาขาเนี่ยนะฮะให้ให้ทำต้นคริสต์มาสเนี่ยแล้วก็ทำแลนด์มาร์คนะฮะเป็นแลนด์มาร์คของการถ่ายรูปนะฮะ ทำ Christmas market นะฮะที่เอา อัตลักษณ์ของชุมชนนะครับ แล้วก็พวก local โอท็อปต่างๆ สินค้าชุมชนเนี่ยเข้ามาขายของนะฮะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของแต่ละจังหวัดนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะทำแล้วก็ผลักดันนะครับ ในฐานะของเราเป็นเป็น ผู้ประกอบการนะฮะที่เป็นเบอร์หนึ่งของศูนย์การค้าเนี่ย หน้าที่ของเราคือว่าเราต้องพยายามที่จะผลักดันนะฮะในเรื่องของของเศรษฐกิจในการช่วยเหลือเศรษฐกิจของประเทศให้มากที่สุดครับ